่อยปากเพื่อนทําไม,มต้นไปต่อยปากเพื่อนทําไมเพื่อนือนะขอโทษขอถแล้วเขาจะหายเจ็บไหมไปต่อยเขาปากแตก<ม>เลือดไหลไนะต้องบอกเลยตรงไหนถุงมืเอมเปล่าแล้วเพื่อนเพื่อนจะให้ต้นพาไปหาหมอไหมลูก งั้นก็ไม่ต้องกิน้นนะต้องต้องเอาเวาทีมาจวดตอกไม่ต้องเอาเวลีเนาะต้องเอาพ่อพ่อก็แปะอยู่นี่้าแปะเสร็จแล้วก็แปะไว้ในในก็แหวนหายต้องต้องต้องไม่ไปล้างไหนเลยแล้วจะให้ครูทำยังไงจะให้ครูทำยังไง ให้ครูทำยังไงลูกบ่มให้ครูทำยังไงโทรบอกตำรวจไหมเอาไหมโทรบอกตำรวจไหมลูกทําไมล่ะกับเพื่อนก็ต่อยหนูปากแตกอะ่ะกลัวกลัออวกลัวกำลังกลัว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 แล้วหนูทําเพื่อนทําไมหนูจะตีมือตัวเ ื่อได้ไหมล่ะเชื่อได้ครับแน่ใจนะแน่ใจอา้าวหมูจะเอาผิดเพื่อนไหมลูกไม่เอาอีกแล้วหูถามหมูถามบุม๋มบุ๋มเอาผิดเพื่อนไหมไม่เอาเอา,เอางั้นขอโทษก,ก,<ต>กันกอดกันด้วยขอโทนเพื่อนหมูกอดกันด้วยกอดกอดกันด้วย แล้วเธอไปต่อยปากเพื่อนทำไม,มต้นไปต่อยปากเพื่อนทำไม,ไมเพื่อูปวนะขอโทษขอโทษทแล้วเขาจะหายเจ็บไหมไปต่อยเขาปากแตกเล,ลือดไหล,ลนะะเขาบอกเลยไปไหนหนูปวดแล้วเพื่อนเพื่อนจะให้ต้นพาไปหาหมอไหมลูก งั้นก็<ฮ>ไม่ต้องกินจันะต้องต้องเอาเวรตาดีมาจดตอไม่ต้องเอาเวรตาดีเนาะต,ต้องเอาพาอพ่อก็แปะยูดิพ่าแปะเสร็จแล้วก็แปะไว้ในในก็แหว,แวแหายต้องต้องต้องไม่ไปล้างไหนเลยแล้วจะให้ครูทำยังไงจะให้ครูทำยังไง ครูทำยังไงลูกบุ้มให้ครูทำยังไงโทรบอกตำรวจไหมเอาไหมโทรบอกตำรวจไหมลูกทำไมล่ะก็เพื่อนก็ต่อยหนูปากแตกอ่ะกลัวกลัวกลัวตำรวจกลัวกลัวกลัวแล้วหนูทำเพื่อนทำไมหนูจะตีมือตัวเอง ื่อได้ไหมล่ะเชื่อได้ครับแน่ใจนะแน่ใจอ้าวบุ๋จะเอาผิดเพื่อนไหมลูกไม่เอาอีดแล้วบุถามบุ๋ถามผุมผุมเอาผิดเพื่อนไหมไม่เอาเอางั้นขอโทษการกอดกันด้วยอแล้วคืนบุมกอดกันด้วยกอดกันด้วยกอดกันด้วย